สวัสดีครับ FC พระธาตุพนมค่าล้ำวัฒนธรรมหลากหลาย เรณูภูไทย เรือไฟโสภา เผ่าข่าบ้านโศกแมวนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าการส่งกล่องนะครับไปรษณีย์แบบ เป็นกล่องและก็ชนิด ซองนะครับ อันไหนประหยัดกว่ากัน นะครับ ใช้ประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ อันดับแรกผมก็จะบอกว่าถ้าซองแบบนี้นะครับ ถ้าเราเข้าไปส่งสินค้าที่จุดกระจายสินค้าแล้วเนี่ยซองตัวนี้จะได้รับแจกฟรีนะครับ จากบริษัท Flash Express นะครับ แต่ส่วนกล่องนะครับเราต้องซื้อกล่องนี่ผมซื้อมาในราคา 4 บาทนะครับซองนี่เห็นบอกว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าซื้อมาแพ็คที่บ้านก็จะตก 4 บาทเหมือนกัน นะครับ แบบกล่องและแบบซอง ประหยัด อย่างไรนะครับ ข้อดีข้อเสียอย่างไรผมจะพูดให้ฟังนะครับ แบบกล่องเนี่ย เขาบอกว่าสิ่งที่เราจะเสียเพิ่มต่อจากค่ากล่องและค่าขนส่งนั่นก็คือค่าวัสดุเทปปิดนะครับ ก็อีกนี่คือเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่ม นะครับ แบบกล่อง ถ้าแบบซองนะครับ ถ้าแบบซองเนี่ย เราสามารถที่จะ ฉีกตรงนี้แล้วก็ติดแล้วก็ส่งเลย ปัญหาต่อไปนะครับที่เราเจอนะครับสำหรับการ ส่งแบบซองเนี่ยฮะบางคนอาจจะกรอกไม่เป็นนะครับ ผมได้แนะนำในคลิปที่แล้วนะครับ ในการกรอกแบบซองนะครับ ส่วนค่าเข้าไปแล้ว มันก็จะไม่เห็นที่ มันจะก็ไม่เจอที่กรอกชื่อและที่อยู่ผู้รับนะครับ ที่ผมดูในแอป นะครับ หรือว่าผมทำแล้วครับ เราก็สามารถเขียนชื่อใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ตรงนี้แล้วก็ส่งให้เขานะครับ ส่วนเจ้าหน้าที่เขาก็จะไปกรอกในระบบอีกทีหนึ่ง อันนี้นะครับคือความสะดวกสบายระหว่าง กล่องและก็แบบซอง นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ว่าวัสดุที่เราจะส่งนะครับ เป็นแบบไหนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ต่างกัน ได้เปรียบเสียเปรียบกันเท่าไหร่นะครับ ตามที่ผมวิเคราะห์สำหรับตัวผมเองนะครับ อันนี้ก็คุณใส่ได้แค่ไหนยัดให้เต็ม อันนี้คุณใส่ได้แค่ไหนก็ยัดให้เต็มนี่ผมคิดว่าก็ค่าเพราะว่าค่าส่งที่ราคาเริ่มต้นของเขาก็จะอยู่ที่1กิโลอยู่แล้ว นะครับ อันนี้ก็1กิโล อันนี้ก็1กิโลนะครับ มันจะมีค่า standard เริ่มต้นของเขานะครับ ก็ประมาณ36 บาทนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ก็อยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ บริษัทแฟลชด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพูดถึงข้อได้เปรียบเสียเปรียบระหว่างซองและก็กล่อง นะครับ โอเคครับสำหรับท่านไหนที่ไม่เข้าใจนะครับ ในการกรอกหรือว่าการส่งพัสดุนะครับ ก็คอมเมนต์เดี๋ยวผมจะถามแฟลชหรือว่า อาจจะมีคนที่ทำงานอยู่ที่แฟลชเข้ามาต่อ อันนี้ก็ขออนุญาตเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ขายออนไลน์ในยุคนี้ยุคเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เราก็ อยากลด ต้นทุนนะครับ โดยการใช้ซองไปรษณีย์หรือว่าซองพัสดุของแฟลชนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ